สิมาสอนวิธีเปิดฝาหม้อน้ำสำหรับผู้ใดที่บ่รู้จักวิธีการเปิด อ่ะ เบิ่งให้ดีเด้อ เบิ่งให้ดี สอนให้นี่สอนสอนมาสอนเปิดฝาหม้อน้ำบางคนก็เปิดบ่เป็นก็มีเด้แม่นบ่จะว่า <coughs> ผู้ใดเปิดเป็นก็ธรรมดาอยู่แหล้ว แต่สำหรับคนที่เปิดบ่เป็นนี่มันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขาอย่างได เซรีบัมคนเรามันบ่ส่ำกัน ก็เลยได้ทำการมาสอน วิธีการเปิด จับก่อน อ่า จับมองนี่อ่า จับ จับแบบนี้ กดลง อ่า กดลงแล้วหมุนทวนนาฬิกา เจ้าคิดเบิ่งว่านาฬิกาหมุนกลับหมุนแบบใดเนี่ยหมุนกลับแบบนี้ อ่า หมุนทวนเข็มนาฬิกานะลงมาปุ๊บมันสิเด้งขึ้นมาแล้วก็แงะออกมาแนวนี้ อ่า นี่คือวิธีการเปิดเด้อ่า ตัวนี้จะเป็นสปริงเวลากดลงนี่อ่า เป็นสปริงแรงดันตัวนี้ ปิดคือกัน เวลาปิดก็คือกัน นี่เห็นแง่งมันบ่สองอันนี่แง่งมันนี่ นี่นี่นี่แง่งมันก็ต้องมาตรงกับตัวนี้เด้เนี่ยตรงกับตัวนี้ อ่า มันมีมีสองอันเห็นบ่ล่ะแง่งมันสองอันน่ะมันตรงกันน่ะอ่า เวลาเราปิดเราก็ต้องไต่ตัวนี้มันตรงนี่ตัวแง่งมันตรงนี่มันมันตรงกันปึ๊บโค้งลงไปแล้วก็หมุนตามนาฬิกา นี่ มันสิตรงล็อกแป๊กพอดีเลย อันนี้คือวิธีการเปิดปิดฝาหม้อน้ำอูบักขี้ทุกขี้ยากเซอร์วิส